ก็อุปกรณ์ของเขานะคะ ก็จะมีสายสะพายให้นะคะ แล้วก็ช่องด้านหน้านะคะ ช่องด้านหน้าใส่อุปกรณ์ นี้สามารถแกะออกมาแบบนี้ได้นะคะ จะมีอยู่นะคะสองช่องนะคะ เดี๋ยวจะใส่กรรไกรให้ดู สามารถใส่หวีได้ สามารถใส่หวีหรือว่าอุปกรณ์ตัดผมของเราได้ในนี้เลยนะคะ สายสะพายนะคะ สายสะพายสามารถปรับระดับได้นะคะ อ่า สามารถใส่เข้าไปเลย สามารถใส่ สามารถใส่เข้าไปได้แบบนี้เลยค่ะ ขนาดของกระเป๋านะคะ จะอยู่ที่ ยี่สิบสอง ซมค่ะ ด้านหน้านะคะ จะอยู่ที่ สิบสาม ซมค่ะ